ครับ ผมณัฐพลดวงเดือนนะครับให้ได้รับหน้าที่จากหัวหน้าประกอบนะครับมาบรรยายในเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็เคลื่อนย้าย นะครับตัวผมเองเป็น ครูฝึกอยู่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 4ประจวบคีรีขันธ์นะครับในส่วนของกลุ่มงานฝึกอบรมของศูนย์ปภ นะครับวันนี้ เห็นบอกว่าทั้ง2อาคารที่เราจะทำการซักซ้อมในแผนมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยใช่ไหมครับใช่ไหมครับท่านผู้จัดการเห็นบอกว่ามีคนหนึ่งหมดสติ กับคนหนึ่งไม่หมดสติ ทีนี้เนี่ยครับผมต้องบอกว่าถ้าเป็นเหตุเพลิงไหม้ เราต้องใช้การเคลื่อนย้าย นะครับในลักษณะท่าบุคคลมือเปล่า ก็คือเคลื่อนย้ายแบบฉุกเฉิน นะครับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้นักดับเพลิงเนี่ย นักดับเพลิงที่เขาเข้ามาทำการช่วยเหลือเราเนี่ยครับเขาไม่สามารถนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ เข้าไปด้านในที่เกิดเหตุได้ เพราะว่าด้วยอุปกรณ์ประจำกายของตัวเขาเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อรองเท้ากางเกงรองเท้าถุงมือ นะครับรวมถึงอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจนักดับเพลิงรับภาระในตัวเองเนี่ย20 กิโล นะครับ20 กิโล เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำการเคลื่อนย้าย ด้วยท่าบุคคลมือเปล่าจากด้านในออกมาส่งต่อให้กับทีมแพทย์ด้านนอก แต่ถ้าเป็นเหตุ <coughs> ที่เกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการของเรา นะครับ ผู้ที่มีทักษะก็สามารถเคลื่อนย้ายนำออกมาได้ก่อนดีกว่าปล่อยให้เขานอนสูดดมควันพิษอยู่ในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เสียชีวิต เพราะว่าในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ไม่ว่าทุกที่ที่เกิดขึ้นในประเทศหรือในโลกแห่งนี้นะครับสาเหตุที่คนเสียชีวิตมากที่สุดในจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้เสียชีวิตจากกลุ่มควันครับ ซานติก้าผับ เคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับที่กรุงเทพเสียชีวิตทั้งหมด59ศพวันนั้นผมเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือจุดเกิดเหตุนั้น นะครับผมเข้าไปช่วยเหลือผมบอกเลยว่ากลับมาผมเลิกกินหมูย่างไปเลย3 เดือน เพราะว่าภาพที่ผมเดินเข้าประตูเนี่ยครับสถานที่เขาคือเปิดประตูเข้ามา แล้วก็เลี้ยวไปทางด้านขวาจะลงไปที่ฟลอร์ ทางลงจะเป็นบันได5ขั้น ผมลงไม่ได้ครับเพราะว่ามีคนอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น16ศพ ผมลงไม่ได้ บางศพสต็อปอยู่กับโต๊ะเหล้าเลยครับ ไปไหนไม่ได้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย ถอดหมวกออก บทนี้เล่นยาก นอน นอนดีๆนะ นอน นอนนอนนอน สมมติว่า ถ้าเขานอนทำตาประหลับประเหลือกอยู่ลักษณะนี้ เราไปเจอที่เกิดเหตุเขานอนทำตาประหลับประเหลือกอยู่ลักษณะนี้เขามีสติหรือหมดสติ มีไหม เขาต้องมีสติแน่นอนเพราะฉะนั้นถาม ไอ้หนุ่มเป็นอะไรทำไมถึงมานอนนี่ ถ้าอ้วงถ้าง่วงกลับบ้านได้เลยครับคุณเข้าเวรอยู่คุณไม่มีสิทธิ์หลับ ไหนลองส่งมือขวาให้ผมสิ ส่งมือขวาให้ผม มือขวา ส่งมือขวาให้ผม ส่งมือซ้ายให้ผมสิ ไหนลองยกขาขวาครับ งอขาได้ไหม อย่าโยกดิงอ ยกขาซ้ายสิ ไหนงอขาได้ไหม ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมผมถึงให้เขาส่งมือให้ผม ส่งขาให้ผม เพื่อเป็นการเช็คนะครับสายตา แต่ทีนี้ถ้าเราเข้าไปแล้ว เห็นเขาสลบหมดสติ เขาสลบหมดสติเราจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นมีสติหรือไม่มีสติ เราต้องใช้การปลุกเรียกใช่ไหมครับวิธีการปลุกเรียก เราจะทำยังไงดี ตอบผมหน่อยฮัลโหล เขย่าหรือตบหัวไหล่ผมรู้ว่าพี่คิดว่าจะให้ตบหน้าแน่ๆถามว่าตบหน้าได้ไหมทำได้นะครับแต่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะควรทำในพื้นที่สาธารณะ ถ้าพี่เข้าไปในอาคารเนี่ย เจอไอ้น้องคนนี้เนี่ยมันเป็นโจทย์กับเรานุ่ม ตบหน้าได้เลยใช้การตบหัวไหล่ครับปลุกเรียก ไม่รู้จักชื่อเรียกคุณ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  ไม่รู้สึกตัวครับ รีบเช็คดูซิว่าเขายังมีการหายใจอยู่หรือเปล่า เราจะรู้ได้ไงว่าเขาหายใจหรือไม่หายใจ ทำยังไงครับ ทำไมอ่ะเอามือบีบจมูกมัน จับชีพจรเป็นคำตอบที่ผิดครับฟังคำถามผมดีๆ ผมถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นหายใจหรือไม่หายใจ นะ ผมแนะนำหลักทางการแพทย์เขาบอกว่าให้ใช้ตาดูหูฟังแก้มสัมผัสตาดูหน้าอกและหน้าท้องถ้าคนเรายังหายใจอยู่เกิดการกระเพื่อมไหม กระเพื่อมไหมครับกระเพื่อม เอาหูฟังเสียงลมหายใจ เอาแก้มสัมผัสดูลมหายใจมันสิแต่ผมบอกให้เลยว่าตอนนี้โควิดใครกล้าเอาหน้าเข้าไปจ่อใกล้ๆก็เอา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆครับใช้หลังมือวางไว้ที่หน้าท้องเขา ค้างไว้ 5-10 วินาที ทำไมผมถึงให้ใช้หลังมือ เพราะว่าถ้าเราคว่ำมือ ในขณะที่เราคว่ำมือเนี่ยน้ำหนักเราจะถูกทิ้งลงด้านล่าง ถูกไหมครับบางทีเราอาจจะไม่รู้สึกแต่ถ้าลงหงายมือ นะครับน้ำหนักจะไม่ถูกทิ้งลงทางด้านล่าง เราจะรู้สึก ทำไมผมต้องบอกว่า 5-10 วินาที ถ้าเราเช็คแล้วว่าเขาไม่หายใจ รีบตรวจหาสิ่งต่อไปก็คือเรื่องของการเต้นของหัวใจ เราจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นหัวใจเต้นไม่เต้น จับชีพจรชีพจรของเรามีตรงไหนบ้างครับ ผมจะบอกให้เลยว่า หมอเขานะครับถ้าหมอเรียนในระดับหมอนะครับ ชีพจรคนเรา มีทั้งหมด 14 จุด ที่ตรวจหาได้ แบ่งออกเป็น 7 จุดใหญ่แต่ในภาคประชาชนวันนี้ผมให้ท่านแค่ 3 จุดพอ จุดแรกที่คอครับไหนลองหาที่คอ แนะนำครับให้ทุกท่านเอา2นิ้วขึ้นมา เห็นข้อกลางนิ้วไหมครับ ข้อที่อยู่ตรงกลางของนิ้วเรา ที่มันตรงกันเนี่ยให้ข้อตัวนี้เนี่ยตรงกับกึ่งกลางลำตัว ให้ข้อนิ้วตรงกับกึ่งกลางลำตัวแล้วกดปลายนิ้วไป เจอไหมครับ มีใครหัวใจไม่เต้นไหม เจอไหมครับ ง่ายไหมครับ ที่ผมต้องบอกว่าให้เอาข้อ ของนิ้วที่อยู่บริเวณตรงกลางนะครับให้ตรงกับกึ่งกลางลำตัว นะครับบางคนบอกว่าให้ตรงกับกระเดือกผมเคยไปถ่ายทอดข้อมูลแบบนี้ผู้เข้าอบรมเป็นผู้หญิงยกมือเลย ครูไม้ ฉันเป็นผู้หญิงฉันไม่มีกระเดือก นะ จริงๆแล้วผู้หญิงผู้ชายมีหมดแต่เพียงผู้หญิงเนี่ยถูกลูกกระเดือกถูกหลบอยู่ทางด้านใน นะครับถูกหลบอยู่ทางด้านใน นะครับเป็นวิธีการที่หาได้ง่ายที่สุดเพราะว่าวิทยากรบางท่านบอกว่าให้วาดเส้นสมมุติครับ ให้เส้นกระดูกขาไกลเป็นเส้นตรงลากจากกึ่งกลางลำตัวลงไปจะเจอหลุม บางคนถ้าเป็นคนเจ้าเนื้อหน่อยมีหลุมไหม ไม่มีนะตันเลยนะหาหลุมไม่เจอเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆครับให้ใช้ข้อนิ้วบริเวณ ข้อกลางนิ้วเนี่ยให้ตรงกับกึ่งกลางลำตัวแล้วกดปลายนิ้วลงไป จะเจอ นี่เต้นไหมครับลองเช็คดูเต้นไหมลองเช็คดู เต้นไหม เต้นไหมครับจังหวะอะไรเอ่ย จังหวะอะไรครับ ไม่รู้ โอเค ทีนี้ครับถ้าผมตรวจแล้ว เขาไม่หายใจ หัวใจเขาไม่เต้น เราทำ CPR ได้ไหม ได้ไหม ผมจะบอกให้ว่าทำได้ครับ แต่ควรที่จะต้องนำเขาออกมา ด้านนอก เราจะไม่นั่งทำ CPR ในจุดเกิดเหตุที่มีพื้นที่เพลิงไหม้อยู่ด้านใน เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวเราก็ไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกัน อาจจะมีเรื่องของกลุ่มควันแก๊สพิษที่อยู่ในพื้นที่นั้น เราไปมัวนั่งทำ CPR ยังไงเขาก็ไม่ฟื้นครับ เพราะฉะนั้นรีบเคลื่อนย้ายเขาออกมา แต่ถ้าตรวจดูแล้วหมดสติ หัวใจยังเต้นอยู่ยังมีลมหายใจ นะครับ อาจจะล้มศีรษะกระแทก วิธีการต่อไปก็คือตรวจหาในเรื่องของบาดแผลให้ทำมือลักษณะผีเสื้อ ทำแบบนี้ทำแบบที่ผมทำ นะครับลูบคลำตั้งแต่ศีรษะ นะครับลูบคลำตั้งแต่ศีรษะเลยเพื่อตรวจหาบาดแผลรวมถึงการหักการเคลื่อนของกระดูกในร่างกายลูบคลำตั้งแต่ศีรษะลงมาต่อด้วยหัวไหล่ นะครับแขนทั้งด้านนอกและด้านในนะครับทั้งสองข้างต่อด้วยลำตัว นะครับสะโพกขาทั้งด้านนอกและด้านในถ้าร่างกายเขาเกิดการหักการเคลื่อนนะครับกระดูก จะเกิดการผิดรูปเราจะสามารถสัมผัสได้เลย เพราะกระดูกคนเรา นะครับเป็นท่อนตรงถูกต้องไหมครับถ้าขา กระดูกเกิดหัก นะครับรูปลักษณ์ของกระดูกก็จะเกิดการบิด หรือเกิดการผิดรูปนั่นเอง ผมจะบอกให้ว่า อวัยวะในร่างกายของเรา นะครับ กระดูกส่วนที่ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือขาท่อนบน นะครับเป็นกระดูกส่วนที่แข็งแรงที่สุด ส่วนใหญ่คนขาหักจะหักขาท่อนล่างที่ส่วนใหญ่ แต่ถ้าคนที่ขาท่อนบนหัก ต้องได้รับการกระแทกแบบรุนแรง กระดูกท่อนบนถึงจะหักเพราะว่าเป็นกระดูกส่วนที่แข็งแรงที่สุด นะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเราอยู่คนเดียว เขาหมดสติ เรายกอุ้มไม่ไหว นะครับเราในพื้นที่มีกลุ่มควัน นี่ทำไมมือเย็นจังเลย ในพื้นที่มีกลุ่มควันมีแก๊สพิษ เราไม่มีชุดเครื่องช่วยหายใจเรายกแบกขึ้นมาเดินขึ้นมาเราสูดดมควันพิษไหม สูดดมควันพิษนะครับเพราะฉะนั้น จับผู้ประสบภัยมัดมือเอามือประกบกันไว้ หาวัสดุในร่างกายของเราที่มีติดเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดเนคไท เชือกรองเท้าผ้าเช็ดหน้า จับมือเขาประกบกันไว้แล้วก็มัดนะครับ วันนี้ผมมีภาพ
ก็เห็นภาพ
ต้องเห็นภาพต้องเห็นภาพมันจะถ่ายรูป ถ้าพนมอย่างนี้ก็เอาดอกไม้ใส่มือมาได้เลยนะไม่ต้องพนม แนะนำเนี่ยจบงานนี้เนี่ยอบรมเสร็จแล้วเนี่ยไปตัดเล็บด้วยนะ สกปรกมากเลย ไปตัดเล็บด้วยนะเล็บดำ มัดให้แน่นนะครับเงื่อนอะไรก็ได้ นะครับมัดด้วยเงื่อนอะไรก็ได้ให้แน่น ทีนี้นอนเฉยๆทีนี้เราจะเคลื่อนย้าย จุดเกิดเหตุมีกลุ่มควันกดตัวลงต่ำ เราไม่สามารถยกอุ้มเขาได้เพราะถ้าเรายกอุ้มเขาขึ้นมาเป็นไงครับกลุ่มควันเราสูดดมไหม สูดดมมานี่ให้รูปรอมาช่วยเพื่อนเองหน่อย สมมุติว่าเป็นพื้นนะครับสมมุติว่าเป็นพื้นนะ สมมติว่าเป็นพื้นนะครับวิธีการให้เอาศีรษะเราเอาหมวกก่อน สอดเข้าไปใต้แขนเขา เฮ้ยไม่ต้องเอาแขนเข้าไปเอาหัวเข้าไปอย่างเดียว สอดเข้าไปลักษณะนี้นะครับแล้วก็มือเนี่ยดันพื้นไว้ สมมติโต๊ะเป็นพื้นนะครับดันพื้นไว้ แล้วก็ใช้การคานลากออกมา เข้าใจไหมครับ มองไม่เห็นภาพใช่ไหมเอายืนเอาหัวออกก่อนข้างหลังยืนเอาลงหมดแล้วทิ้งแล้ว เอาโต๊ะไปเก็บตรงนั้น ข้างหลังยืนครับเดี๋ยวผมทำให้ดู